เราเกิดเป็นคนเนี่ยมันจะมี ความโลภโกรธหลงไม่มากก็น้อย ถ้าเราหมดกิเลสเราก็คงจะไม่ต้องมาเกิดอีกแต่เนื่องจากว่าเราแต่ละคนเนี่ย แต่ละชาติอาจจะขัดเกลาบ้างมากบ้างน้อยบ้าง มันก็จะมีติดเชื้อในสันดานสืบเรามา ฉะนั้นบางคนบางทีก็เราให้เขายืมข้าวยืมของยืมตังค์ หรือทำอะไรให้เราแล้วสัญญาว่าจะ ชดใช้อย่างนั้นอย่างนี้แต่บางทีเขาไม่ให้เรา เราก็ไม่ควรที่จะต้องไปอาฆาตพยาบาท เพราะมันเป็นผลเสียแก่เรา อย่างเรื่องพระจักขุบาล มีหมอคนหนึ่ง ก็รักษาโรคตาให้กับประชาชนทั่วไป อยู่ต่อมามีหญิงม่ายมีลูก3 คน ก็คิดว่าตัวเองหน้าตาบอดสามีตายไปแล้ว ถ้าเราตาดีเนี่ยเราก็จะทำมาหากินเลี้ยงลูกได้สะดวก ก็เลยเห็นว่าหมอคนนี้เก่ง บอกหมอถ้าหมอรักษาฉันหาย ฉัน จะไปอยู่บ้านหมอแล้วก็ลูกอีก3 คนจะไปช่วยงานบ้านหมอ หมอก็รักษายา ใส่ยาหยอดตาให้นางก็เริ่มเห็น พออยู่ต่อมาก็มาถามว่าตาที่หยอดแล้วเป็นไงบ้าง นางมีความรู้สึกว่า ถ้าเราบอกว่าเราตาเราจวนหายแล้วเราเองก็ต้องไปเป็นภรรยาหมอลูกเราก็ลำบาก ฉะนั้นเลยเราควรที่จะบอกว่าเราไม่เห็นดีกว่า หมอก็คิดว่ายาเราเนี่ยหยอดไม่เกิน3 ครั้ง ลักษณะคนป่วยอย่างเงี้ยหายง่าย นางคงที่จะโกหก กลัวที่จะมาอยู่บ้านเราเป็นทาสเรา หมอก็มาถามครั้งที่2ก็บอกว่า อย่างเดิมอันที่จริงแล้วหายเป็นปกติแล้ว เมื่อหมอรู้อย่างนั้นก็คิดว่าถ้าอย่างนี้ นางโกหกนางก็จงได้รับโทษเถอะไม่อยากมาอยู่กับเราตาทั้งที่ตาก็เห็นแล้วปกติแล้ว ก็เลยบอกว่าต้องใช้ยาขนาดใหม่ ก็จึงใช้ยาที่ทำให้ตานั้นบอด ก็เอาผสมยาให้นางใส่ตาปรากฏว่าตานางก็มืดสนิทเหมือนเดิม เมื่ออยู่ต่อมาในชาติสุดท้ายท่านเป็นพระ ก็ทำให้ต้องบำเพ็ญเพียรตลอด3 เดือนจนกระทั่งตาแตก เมื่ออยู่ต่อมาชาติสุดท้ายท่านก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าไม่นอน ตลอด3 เดือน ปรากฏว่าพอออกพรรษา ตาท่านก็แตกพอดี เดินกลับไม่ได้จนกระทั่งบอก ให้พระไปบอกน้องชายให้เอาหลานบวชแล้วก็มาจูงเราไปหาพระพุทธเจ้า เมื่อไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ได้บอกว่าชาติก่อนเนี่ย ท่านได้ทำกรรมไว้ จึงได้ตาแตกชาติเนี้ยก็คือไปรักษาผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เอายาพิษใส่ตาให้เขาจนกระทั่งตาเขาแตกเกิดมาชาตินี้ ท่านจึงเป็นพระอรหันต์ที่ตาเสีย แตกสองข้าง ฉะนั้นเนี่ยเป็นกรรมแม้แต่ชาติสุดท้ายก็เป็นกรรมได้ ต้องตาบอดฉะนั้นอย่าเชื่อไปจองเวรจองกรรมใครนะ เจริญพร